สวัสดีครับผมวันนี้คนเสียมเหลาพามาใส่เบ็ดครับผม นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนครับ ที่เดิมอีกแล้วครับแต่วันนี้ น้ำขึ้นแล้วครับ มาจากทางอื่นครับแต่ฝนไม่ตกครับตามทุ่งนาไม่มีน้ำเลยครับ เสียคิวทีมงานครับทีมงาน โอเคครับผม จะปักเบ็ดกันครับ ใส่ค่ำๆครับจะได้ไม่มี ปลาเล็กมากวนครับ ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่าครับ โอเคครับใส่เบ็ดก่อนครับผม โอเคครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยครับนี่คันสุดท้ายครับ เดี๋ยว ยามกลับกันครับ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าร้อนอบอ้าวมากครับ น้ำ น้ำมันขึ้นครับนี่ น้ำมันไหล ขึ้นครับรอบที่แล้วที่ผมมาใส่ น้ำแห้งครับ น่าจะฝั่ง ฝั่งทางนู้นครับฝั่งต้นหัวน้ำครับฝนตกครับ ส่วนฝั่งผมบ้านผมเนี่ยแล้งครับ ถามพ่อที่บ้านแล้งมากครับ ฝนไม่ตกเลยครับ ทำท่ามันจะมาจะมาจริงครับเนี่ยตอนนี้ร้อนอบอ้าวมากครับ โอเคครับผม ผมก็ลืมเอาไม้นะครับ เซลฟี่ครับขาตั้งกล้องมาอีกแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ โอเคครับผมพยายามจะเดินให้ช้าที่สุดนะครับผม เดี๋ยวขากลับครับเดินดูกลับครับถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวจะถ่ายรับชมนะครับผม นี่ครับทีมงานครับ เนื่องจากฝนตกครับ
กินเกลือ
กินเกลือครับ หรือว่าเราจะรอดูสักรอบหนึ่ง ไหม
ชนะเปียกไหม
เหมือนเริ่มซาแล้ว
ไม่ไงเราก็เหลือข้าวไปรอบสองไง
สู้กันฝนเออนั่นแหละ
ไอ้นี่ทำไมกูกดใจไปแล้วมันมานี่วะ
เอาดิเอาดิ
กินข้าวกับพริกเกลือครับวันนี้
อืมเทียบเองมันส่งไปเนี่ยมึงดูดิ
อีกแล้วครับกระท่อมนี้มาทีไรครับฝนตกตลอดครับ สุดยอด
เตะบอลเสร็จก็ไม่พักครับ
ทีมงาน
แต่เบ็ดต่อครับ
ครับผมจำเป็นต้องออกมายามเบ็ดครับ ฝนเริ่มซาแล้วครับโอ้มากระท่อมนี้ทีไรฝนตกทุกทีครับ โอเคครับผม จะเปียกกล้องนะครับ ขออนุญาตครับถ่ายเฉพาะ เหมือนเดิมครับถ้ามันกินก็จะถ่ายให้ชมครับ โอเคครับผม ดูเบ็ดก่อนครับผม มาแล้วครับผม นี่ครับ ปลาไหลนอดึงนี้ อุ้ยปลาช่อน โอ้โหปลาช่อนครับ สวยๆครับ โอเคครับผม อุ้ยพร้อมไปหน่อยครับแต่ก็โอเคครับสวยๆครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผม เก็บกันครับผมสุดยอดครับ ว้าวคันเบ็ดครับผมว่าอยู่ครับไม่เย็น หาไม่เจอ ผมก็ไม่ได้ลงมาดูครับผมคิดว่าจะไม่ถูก โอ้อยู่ไหมครับนี่ คันเบ็ดจมน้ำเลย โอ้โห อุ้ยยังอยู่ อุ้ยคิดว่าจะไม่อยู่ ว้า โอ้โหเสือดุก สวยๆเลยครับโอ้โหคันจมน้ำขนาดนี้ โอเคครับผม ว้าสายใหญ่ๆเลยครับโอ้โหความยาวดูครับ โอ้โอเคครับผมเก็บก่อนครับผม มัน อันนี้ครับมีอาการเดียวครับ จมไปเลยครับเบ็ด โอ้ น่าจะไม่อยู่ครับดูจากลักษณะ โอ้ย โอ้ไม่อยู่จริงด้วย โอเคครับผมเก็บก่อนครับเฮ้ย เป็นเหยื่อต่อครับผม โอเคครับผมถึงคันสุดท้ายแล้วครับ ได้มาสองแต้มครับ โอเคครับเหยื่อหมดครับเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับเหลือ นิดนึง ฝนหยุดตกแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินดูกลับไปครับผม เดินมาที่กระท่อมครับในทีมงานโดนครับ อ๋อ ช่อนน้อย เอ้ย โอเคครับผม ส่วนผมนี่ครับสองแต้ม ลูกหนึ่งครับนี่ใช้บักเอฟเลยครับ ถึงที่พักแล้วครับร้อนมากเลยครับ โอเคครับผมถึงที่พักแล้วครับ เดี๋ยวเอาปลาใส่ตะข้องก่อนครับ เออ บนนี้แหละ อะไรครับนอนเต้นอยู่แล้ว เกะก่อนครับผม โอ้ยเหงื่อทุ่มช่วมท่วมตัวเลย ได้หอยมาสองครับ อืมปลาดุกสวยๆ ใหญ่ ของแท้จะเบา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 ลูก เย็น ของแท้ของแท้ของแท้เออเออ อืม เออโอ้ ไข่เต็มท้องครับ โอเคครับหนึ่งแต้ม สองแต้มกับปลาช่อนครับ ฟ้าร้องฝั่งนู้นครึมครึมครึม นี่ครับสองแต้มครับ โอเคครับกับหอยครับ หอยเอาไว้ ต้มครับ โอเคครับ มันมันทีมงานมาแล้วครับ ไหน อันนี้หอย เอาแล้วไหนปลา ไหนเอาปลามาดูหน่อย
หลาย หลายกระสอบเกินหลายกระสอบเกิน
ครับ ฮะ
ดูเก่งหมดเลย
ไหนไหนปลาดูปลาหน่อย
ลงไปเก็บหอย
ไหนชิมกัน
เราได้ปลาดุกตัวนึง
ไหน ไหนดู
นี่คอยเวนี่ นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
มาเปิดหน่อย
อันนี้นี่ตัวใหญ่ที่สุด
เทโชว์หน่อย
นี่ตัวใหญ่ที่สุด
โอ้โหโอเคครับ ปลาใหม่
นี่ปลาปลาดุก
ปลาดุก
เออเท่ากันเลย โอเค เออเอามาจากบ้าน โอเคครับผมเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งครับ ยามเบ็ดกันรอบที่สองครับ กินข้าวครับ คันแรกครับเป็นยังไงครับ เออเหยื่อหมดครับโอเคครับเติมเหยื่อก่อนครับผมถ้ามีแต้มเดี๋ยวถ่ายให้รับชมนะครับผมคันนี้เหมือนจะมีอาการหรือเปล่าครับ มัน โอ้ไม่อยู่ โอ้ โอเคครับผม ไม่เป็นไรครับผม ไปกันต่อครับ นี่ครับ มันจะโดนแล้วครับ อึ๊ส นบนบอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับยวบยวบยวบ ปลาอะไร โอ้ยปลาขาวพวกนี้อะไรนี่ โอเคครับผม ถือว่าเป็นแต้มแรกครับผมเก็บก่อนครับ คันสุดท้ายแล้วครับ รอบนี้แต้มเดียวครับนี่ครับ มันจะแห้วครับ โอเคครับผมแต้มเดียวครับนี่ต่อไปครับ เป็นกบอยู่ตรงฝั่งนู้น ตัวยังใหญ่เลยครับ โอเคครับ โอเคครับผม รอบนี้แต้มเดียวครับนี่ โอ้ย เป็นไรครับลุ้นพรุ่งนี้เช้า เหยื่อหมดทุกคันเลยครับโอ้ ไม่มี วี่แวว ไว้ลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับอาจจะมีลุ้นครับ โอเคครับผม เราดูทีมงานว่าจะได้ไหมครับ โอ้ย ส่วนผมรอบนี้เฮล รอบนี้เฮล ขัดตะของไว้ครับโอ้รอบก่อนนั้น ไม่ได้ใส่ ขัดขัดไว้ครับเอาเอา หลุดหายแซบครับปลาดุก โอเคครับผม
โอเคครับผมเช้าแล้วครับผม โอ้ยนี่ครับ ตีห้าครึ่งครับ มาดูครับผลงานเช้านี้ว่าจะมี ให้ ท่านได้รับชมหรือไม่นะครับ โอเคครับไปกันเลยครับผม โอ้ย ยุงเข้าเต็นท์เฉยเลยเมื่อคืน <laughs> ไม่รู้มันเข้าได้ยังไง เต็นท์ผมน่าจะ มีรอย ขาดมีรอยรั่ว โอเคครับคันแรกยัง อยู่เหมือนเดิม โอเคครับถ้ามีแต้มเดี๋ยวจะถ่ายรับชมนะครับผม นี่ครับ ยกมาหลายหลังมาก ครึ่งทางแล้วครับ ยังไม่มีแม้แต่แต้มเดียวเลยครับ โอ้โห เช้านี้ โซเวลครับ โซเวลเฮลครับดูไปครับ นั่นครับ ดูครับเป็ด โอเคครับผมเก็บก่อนครับ โอเคครับผมถึงขั้นสุดท้ายแล้วครับ โอ้ย โอ้หลุด โอเคครับผม เช้านี้แห้วครับ ไม่มีสักแต้มเลยครับผม โอเคครับผม เราไปที่รถกันครับผม